โอ้ยดูน้ำมาอย่างนี้เลยเหรอ มันปกติหรือเปล่าวะเนี่ย มาแบบนี้เลยเหรอวะ มันมาจากไหนวะ เฮ้ยดูดิ มาแป๊บเดียวท่วมหินมาแล้วอะ เออ ท่วมหินแล้วอะดูดิ มาแบบชุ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 บเลย คงไม่ใช่สึนามินะเว้ย โอ้ ไมเคิล เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เนี่ย มันขึ้นงี้เลยเหรอ คือคนเก็บหอยไปหมดแล้วเว้ย โอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย อ่ะน้ำตรงนี้ก็เริ่ม เริ่มท่วมก้อนหินละเนี่ยเนี่ยก้อนเนี้ย ก้อนหินก้อนนี้เริ่มท่วมละเห็นไหมสองก้อนเนี้ยมามาละ อืม หรือมันเป็นเรื่องปกติวะเราไม่รู้เหมือนกันเนาะ เราก็เพิ่งเคยเจอนะอย่างเงี้ย มาทีแบบ แบบเนี้ย เสียงซ่ามาเลยอะ นั่นน่ะมาแบบขึ้นเป็นคลื่นๆนะดูดิดูดิดูดิ เออ ใครรู้บ้างวะ ผมก็ไม่รู้นะผม ปกติแล้วก็ไม่เคยนั่งอยู่นานขนาดนี้จนน้ำมันขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องปกติเปล่าใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันนะฮะ ก็สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะลอยนะครับเกาะลอยศรีราชานะฮะ โอ้มาใหญ่เลยว่าดูดิเป็นคลื่นมาใหญ่เลย น่าจะเป็นปกติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่จุดเนี้ยมันมาดีมากเลยนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย จุดเนี้ยมาเงี้ย แต่ก้อนหินสองก้อนนี้ก็ เริ่มที่จะ มาครึ่งแล้วนะ ก้อนหินสองก้อนเนี่ย นี่เป็นสภาพ ทั่วไปนะ นะครับ ศรีราชาตอนค่ำคืน ตอนโพเพนะ ตอนเนี้ยโพเพ โมงนิดๆนะฮะ มีเรือเข้าฝั่ง อ่า แต่ตัวนี้ก็มาเรื่อยๆนะ น้ำมันดันมาเรื่อยๆแหละเนาะ อ่ะ อะไรกันนะบนอะไรกันนั่น โอเค ไว้นี้ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมีเสียงบ่นอะไรข้างๆนะ โอเค ก็ใครรู้บอกผมด้วยกันนะฮะ มันเป็นอะไร มันเป็น ปกติของน้ำขึ้นหรือเปล่า หรือยังไง พอดีไม่ใช่ชาวเลนะฮะ พอดีเป็นแค่ คนที่มาสูดโอโซนเท่านั้นเองฮะ คือไม่อยากอยู่ในชุมชนอ่ะ โควิดมันเยอะช่วงเนี้ย นะ ศรีชาก็สามร้อยฝ่าแล้ว วันก่อนก็ยี่สิบแปด คนน่ะ ออกมาทะเลดีกว่าฮะ ให้ธรรมชาติบำบัด สุขภาพปอดของเราดีกว่า โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ คลิปหน้าก็ ช่วยติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ ว่าจะไป เก็บภาพที่ไหนมาให้ดูนะ โอ้ ศรีราชาทุกวันนี้นะฮะ คอนโดโรงแรม เต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่น้ำมันก็แรงมากเลยนะ มาเรื่อยๆเลยนะ นะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ ชอบก็ กด ซับสไครบ์ นะฮะ กดติดตามช่องให้ด้วยแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ